อ๋อมีคนดูแล้ว ลุ้นน่าดู
ต้องเป็นแฟนคลับตัวยง
ใช่ที่
พี่ณรงค์
คุณไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้
เอาไปเอ้าเป็นแฟนคลับตัวยง
เขาชอบนะ
อ๋อเหรอ
ปกติแล้วใครที่เขาเป็นแฟนคลับแล้วเขาติดตามคุณเวลาที่เขามาเม้นหรือเวลาที่เขาเข้ามาดูแล้วถ้าเราเอ่ยชื่อเขาเนี่ยมันคนดูเขาจะฮึกเหิม
อ่า อ่า อ๋อ เออ อ๋อเขาดีใจ
เขาแสดงว่าเขา
โอเคโอเค
เขาจะอยากเม้น
จำชื่
โอเคโอเคโอเค
อเขาได้
อยากจะพิมพ์มีส่วน
จำชื่อเขาได้
โอ
ร่วม
เออ
เค
แล้วเขาจะแบบชื่นใจว่าเราพูดถึงเขา
อ๋อแล้วก็เกรงใจกลัวเขาแบบไม่อยากเปิดเผยตัว
เออ
ไม่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบนี้ใช่ถ้าเขาลง
อ๋อต้องการเปิดเผยตัวโอเค
ตัวเขาไม่ได้เปิดเผยแล้วเปิดเผยแค่ชื่อแล้วเขาไม่ได้เปิดเผยแล้ว
มา ไม่สวดมนต์เหรอ
ว่างนิดนึงนิดนึงนิดนึง
<laughs> เดี๋ยวเรารอดูนะคะว่าพี่เขาจะมาไหม แต่ตอนนี้หลายๆที่มา
อ่าโอเค
พี่ ใครนะพี่สุภชัย
วิไลพี่วิไลลักษณ์
ประมาณนี้ทีนี้จะบอกว่าเราก็ลุ้นมากแหละว่าตอนนี้เราอยู่กัน
อีกนิดนึงอีก
ที่ติดเขาเลยนะ
นิดนึงจะถึงพม่าละ
สงสัยละเด้มี Wi-Fi ได้ยังไง
ข้ามข้ามภูเขาไป ใช่
เออ
เราจะได้รีบพูดรีบจบเนี่ยกลัว Wi-Fi จะตัดเหลือเกิน
ใช่
สวัสดีสามประสานอ้าวใช่เรายังไม่ได้แนะนำตัวพบกับเราสามคนในรายการ
ครับ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเจี้ยงวัน
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
โอ้โ
โอ
ครับ
ห้
ย
นี่แฟนมาจากข้ามเขามาจากพม่า
ดีมาก ดีมากดีมาก
เรามี FC จากฝั่งนู้น
เราไป
อ่ะ
ด้วย
ดึงตัวมาจากเวิร์กพอยต์เลยเนี่ย
มิงกาลาบามาเลยเริ่มกันที่
<laughs> อะไรนะลิงกำลังมาเหรอ
เอาวิ่งดีครับ มาทีนี้มาพูดถึงเรื่องพิฆาตฟ้า วันก่อนอะไรนะ หลายพิฆาตเหลือเกินพิฆาตเส้นตรงโค้งเชื่อเฉือน
ใช่ ครับ
พิฆาตนู่นพิฆาตนี่พิฆาตเสียงก็มีนะเวลารถวิ่งไปวิ่งมา
ใช่ ใช่
แรงแรงมันเฟี้ยว
อ่า
เข้าใจคำว่าเฟี้ยวใช่ป่ะ
เออ
เอ้ยคำว่าเฟี้ยว
เฟี้ยวเข้าใจไอ้เฟี้ยวไอ้เหี้ย
เอ้ยแล้วคำว่าเฟี้ยวเฟี้ยวที่ว่าเฮ้ยวันนี้แต่งตัวเฟี้ยวอ่ะหรือทำตัวเฟี้ยวนี่คือมันมาจากรถป่ะ
เออเออ ไม่ใช่
เฟี้ยวฟ้าว
มันมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเวลาที่รถวิ่งแล้วเฟี้ยวอย่างเงี้ย
อันนั้นมันเฟี้ยว
เออ
อ๋อคนละเฟี้ยวเนาะ
ใช่ใช่
ก็มาถึงพิฆาตฟ้าก็คือเราจะสังเกตดูบ้านจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ศึกษาฮวงจุ้ย หรือ ในเมืองไม่ค่อยเจอแล้วมั้งหรือยังไงหรือยังเจออยู่
ครับ
มีบ้างมี
ที่
น้อยน้อยน้อย
บ้าง
มี กำแพง
ครับ
ครับ
รั้วรอบขอบชิดก็จริงแต่ว่าจะทำเหล็กแหลมๆ
กันขโมยขโจร เออ
ขึ้นมาอย่างเงี้ยหรือ
แทงขึ้นฟ้าใช่ไหม
มีสองประเภทนะมีทำเหล็กแหลมๆขึ้นใช่
ครับ
มีขึ้นอย่างนี้แล้วก็มีอย่างนี้ด้วย
เออ
อย่างนี้คือ
ไม่ว่า
เหมือน
เหมือนโค้งเข้าบ้านหรือโค้งออกนอก
เหมือน เหมือนฉมวกนะ
คือกะว่ากำลังปีนขึ้นมาแล้วเจอไอ้นี่แล้วครูดอ่ะ
อืมอืมอืม
ใช
ทิ่มหัวพอ่ดี
ครูดหรือยังไงก็ตามอย่างเงี้ย
โดนจิ้มแน่
จิ้มแน่หรือกระทั่งเศษแก้ว
อืม
ครับ
เสร็จแก้ว
ที่เขามาปัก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 ไว้เนี่ยทีเนี้ยมันมีผลเสีย ต่อฮวงจุ้ยยังไงทั้งที่มันก็เป็นแค่เรื่องรั้ว
อืม
ไม่ได้อยู่ในบ้านสักหน่อย
ครับ
คือเหล็กแหลมเนี่ย มันชี้ขึ้นข้างบน
ค่ะ
แล้วมีความแหลมคมโดยเฉพาะถ้าเรียกว่าเขาเรียกว่าเหมือนเป็นหัวลูกศร เราไม่เคยเห็นว่าที่ไหนเวลาเขาทำรั้วหรือทำเหล็กเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นปลายแหลมนึกออกไหม
อืม
ถึงว่าจะเป็นเหล็กเส้นเดียวก็แล้วแต่นะก็ยังทำให้มันแหลมคม
มันจุดประสงค์จะเอาไว้ทิ่มอยู่แล้วอ่ะ
เอาไว้ป้องกันเขาเรียกเจตนาคือไว้ป้องกันไม่ให้คนแบบ ข้ามมาในเขตบ้านตัวเอง
แต่มันก็จริงนะส่วนใหญ่ทำแหลมคนจะได้รู้สึกว่ามันอันตราย
ใช่ อันตรายใช่ไม่กล้า
เออไม่กล้า
มีบ้านไหนทำเหล็กขึ้นมาแล้วทำมนมน
ไม่มี
เออ
ไม่ทำดีกว่าเหมือนกัน
เออนะอ้าว
อ่ะ
อันตราย
ก็คือทำเพื่อป้องกันไงเขาเรียกเป็นการความแหลมคมที่ทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ยมันอันตรายนะคนจะได้ไม่กล้า แบบปีนรั้วข้ามมา
อืม
กำลังขนทีวีอยู่นี่
รีบๆนะ
แต่อันนี้คือปรากฏว่าความลงมาสู่บ้านเรา
ครับ
มีผลในทางฮวงจุ้ยขึ้นมา
มีผลในทางฮวงจุ้ยขึ้นมา เพราะว่าพลังเนี่ยอย่างที่ท่านอาจารย์บอกแล้วว่าพลังฮวงจุ้ยมันรวมเป็นสามอย่าง
จ้ะ
พลังคนพลังดินแล้วก็พลังฟ้า พลังฟ้าหมายถึงว่าเนี่ยพลังที่มาจากท้องฟ้ามาจากยุคเวลาณปัจจุบันนั้น
อืม
ก็คือพลังจะมาจากท้องฟ้าพลังดินคือที่เราอยู่อาศัยในทิศทางนั้นชัยภูมินั้นๆ
ค่ะ จ้ะ
พลังคนคือตัวเจ้าบ้านที่อยู่อาศัย
อืม
มันรวมตัวกันให้เกิดพลังเป็นมงคล
ครับ
คือขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้
ไม่ได้
มันก็จะไม่สมบูรณ์
ใช่ใช่
จะมีแต่บ้าน
ครับไม่มีคนอยู่ก็ไม่ได้เป็น
เฉย
อืม
บ้านร้างก็ไม่ได้
ๆเออ
มันก็เสียหาย
ค่ะ
ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือหมายความว่าเมื่อ บ้านท่านเนี่ยที่จะมีสร้างเป็นแนวกำแพงอะไรต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปทำสิ่งที่เป็นสิ่งพิฆาต
เอากลัวโจร
ไม่ว่าจะเป็นเศษแก้วเศษอะไรพวกนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์อย่างกรณีเป็นเศษแก้วคุณอย่าลืมนะว่าพอคุณทำเป็นเศษแก้วใช่ไหม
ใช่
ชิ้นแก้วที่มันแตกเนี่ยมันไม่ใช่ขึ้นอย่างเดียวนะมันบาดเข้าบ้านตัวเองด้วย
อืมอืมอืม
นึกออกไหมความแหลมคมของเศษแก้วที่มันแตกเนี่ย
อืม
มันก็ทิ่มแทงบ้านเราเองไงแต่เราไม่ไป
ครับ
อืม
คิดเรื่องนั้นไงเราคิดอย่างเดียวว่าถ้าคนจับปุ๊บก็คือโดนมือเขา
อืมอืมอืม
หรือเหยียบไปก็โดนเท้าเขาแต่ลืมไปว่าไอ้เศษแก้วที่มันแตกแตกรอบๆเนี่ยที่เราปักปักปักไว้เนี่ย
อืม
มันก็พิฆาตเข้าบ้านเราเอง
อืม
มันมีรอบทิศอ่ะ
ใช่อันนี้คืออันตรายแต่เราไม่ไปคิดถึงตรงจุดนั้นกัน
อืม
มันก็เลยเป็นความผิดพลาดทางฮวงจุ้ย
ค่ะ
ครับ
เอาแล้วส่วนใหญ่ถามจริงๆคนที่มีบ้านที่เขาทำแหลมๆอย่างนี้ขึ้นมาขโมยขึ้นบ้านเขาไหมอ่ะ
ก็คงมีอ่ะพี่ก็คงมีอ่ะ
มันก็ต้องหาวิธีอะเนาะ
ใช่
เดี๋ยวนี้ก็ใช้วิธีกันอะไรวงจรปิด
เออเดี๋ยวนี้
อันหลายสิ่งไฟช็อตอะไรก็ว่าไป
อ่า อ่าไปช็อต
เออมีอย่างบ้านผมตอนอยู่ทับ <laughs> ติดไฟเลยที่ประตูเหล็กด้านหลังเลย
อ่า เอาเหรอ
จับก็ดูดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
แล้วเคยเจอคน
กี่โวลต์
ผมมาดูดเอง
<laughs> ตัวตัวตัวคุณโดนดูดเอง
ผมไปจับก็คือ เออ มันดูดเออมีก็ พ่อผมเอาไฟแบตเตอรี่ไปจี้แล้วก็ใครมาจับก็ดูดอ่ะ
เอาเหรอ
คือไม่มันไม่มีรั้วรอบขอบชิดก็เลย
อ่า
อ่า
มันก็ต้องไปจับที่
อันนี้แบบวิถีชาวบ้านชาวบ้านอ่าอ่า
นี่ที่ชาวบ้านมันก็มีวิธีการเดี๋ยวสมัยนี้ก็คงเป็นแบบ
อื่นๆอ่
security นะ
อืมอืม
า
มีออดมีอะไร
อืม
ใช่
อะไรอย่างนี้
อ่า
มีความสว่างมีอะไร
ทีนี้
ใช่
เงี้ยมีวงจรปิด
คนดูก็จะบอกว่าอ้าวแล้วจะทำยังไงถ้าจะป้องกันขโมยขโจรอะไรเงี้ยแต่ท่านอาจารย์น่ะเคยบอกไว้อันเนี้ยพูดไว้ชัดเจน
ครับ
มานานมากแล้วด้วยพูดบ่อยด้วยว่าถ้าทำฮวงจุ้ย ดีเนี่ย โจรจะไม่ขึ้นบ้านนี้
อืม
แน่นอน
ถูกเพราะว่าการทำฮวงจุ้ยมันจะมีปัจจัย
ครับ
ทำไมบ้านนี้โจรถึงอยากขึ้นปัจจัยโดยรอบข้างมันมี
อืม
มันไม่ได้อยู่ๆว่ามันจะมาเลือกเพราะว่าเราเคยเจอลูกศิษย์ที่ก็ทำฮวงจุ้ยแล้วก็ไม่ได้ต้องมีไอ้แหลมแหลมอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เขาบอกว่าแถบนั้นอะ
โดนหมด
ขโมยขึ้นบ้านหมดเลยยกเว้นของเขา
บ้านเขาบ้านเดียว
ใช่
เออทีนี้ปัจจัยอย่างที่ว่าเช่นต้นไม้ที่เราปลูกแล้วมันละ
อืม
อาคารน่ะ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งมีอะไรอีกที่มันเป็นปัจจัยจูงใจให้โจรน่ะอยากขึ้นมาโมยอ่ะ
อืม
โจร
เออ
จูงใจให้โจร
คือ
อยากโมย
อยากโมยอ่ะ
อย่างบ้านฮวงจุ้ยนะถ้าเราจะเห็นน่ะ
อืม
เราจะเห็นว่า เขาจะเปิดไฟรอบเลย อ่า
คือบ้านฮวงจุ้ยมันต้องมีความสว่าง
อ่า
กระตุกนิดนึงนะกระตุกนิด
ให้
ใช่
นึง
มีพลังหยางเยอะ
ใช่
อืม
แต่บ้านคนที่ไม่ได้ทำฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะประหยัดไฟเขาจะปิดไฟตรงนู้นตรงนี้ปิดไฟตรงนู้นตรงนี้
เพราะ ใช่ โจรเห็น มันมืดๆสบายเลย
มันมืดๆสบายตา
อืม
อ่า
โจร
ไม่ต้องกลัวแต่พอ
อ่า
อืม
มีไฟเนี่ย
ไม่กล้า
คนคนอื่นก็เห็นไง
เขาไม่กล้าไง
อ่าเห็นไหม
มีมี
อันเนี้ยแบบเบื้องต้นเลย
เอาละ
มีอยู่บ้านลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งเขาเปิดไฟ
อืม
ไอ้คนในหมู่บ้านอ่ะเขาก็เวลามันจุดรวมพลก็มารวมพลตรงนั้นอ่ะคิดว่าเป็นเซเว่น
อ่า
เออเป็นการเฝ้าบ้านไปโดย
ในตัว
เออ
ปริยาย เออไม่มีใครมายุ่งบ้านเขา
<laughs> เออ
อ่าอ่าอ่า
เออเขาบอกเออเนี่ยเขาคิดว่าเป็นเซเว่นหมดละเปิดไฟกระหน่ำขนาดนี้
เห็นไหม ใช่ไหม
สว่างมาก
เออ
อืม
คือพูดง่ายว่าพวกโจรขโมยเนี่ยเขากลัวความสว่าง
อืม
จริงนะใช่จริงจริง
ใช่ไหม แล้วเขากลัวสิ่งหนึ่งก็คือกลัวเรื่องของ มีอะไรที่เป็นพลุกพล่านเนี่ย
อืม
กลัวเสียง เห็นคนไม่ได้ตกใจถ้าบ้านไหนแบบมีความสว่างในบ้านเขาก็ต้องเข้าใจว่ามีคน
อืม
มีคนอยู่
อยู่
ใช่
ใช่ไง
อืม
การที่เราเปิดไฟในตำแหน่งต่างๆเพราะตำแหน่งหวนช่างเนี่ยมันก็ทำให้บ้านเราสว่าง
ครับ
นึกออกไหม
อืมอืมอืม
มันก็เหมือนมีคนอยู่มีคนนั่งทำงานอยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าโจรมันมองอ้าวเฮ้ยมีไฟอยู่แต่คนอยู่เขาก็
อืม
ใช่
ไปละไม่สนใจ
อ่า อ่า
ประมาณนั้น
งั้นก็โอเค ใครที่เมื่อกี้กล่าวถึงไปแล้วว่ามีไอ้เหล็กแหลม
ครับ
พอดูรายการนี้อยากจะแก้ไขแล้ว
อืม
ทีนี้เราอ่ะมีวิธีที่ลูกศิษย์เขาเคยทำคือมีอยู่ประเภทแบบถ้างั้นเอาออกเลย
เราก็มี
เออ ก็มี
ตัดเหล็ก
ตัดเหล็กออกเลย
อ่า
อืม
หรือบ้านเนี้ยเขาใช้อันนี้ แต่ถ้าจะใช้หลายลูกหน่อยนะ
อ่า
ส้มใช้ส้ม
เออ
เฮ้อหัวปิงปอง
ออก
เอาสีขาวก็ได้ไหม
นึกว่านึกว่าเดินไฟโยง
ไม่ผมนึกว่าเอาส้ม
เขาเอาหัวปิงปองอ่ะ
อ๋อหัว
เออ
มาติดไว้
ปิงปอง
ความคิดดีความคิดดีความคิดดี
โอเคลูกเป็นลูกปิงปอง
เนี่ย
ทองเงินทองเงินทองเงินทองเอ้
ไอ
เออ
ย
เขาอาจจะคิดเหมือนลุงว่าสีส้มอ่ะมันคือเหมือนส้ม
อ่
เออ
ที่เป็นผลไม้
า
เงิน
มงคล
ใช่ใช่
อ๋อแต่ไอเดียคุณแตงคือแบบว่า
เออ
หัวจุกหนึ่งก็
สีเหลือง
สีเหลือง
เอ้ยสลับกันขาว
อันนั้นสีขาวสลับไป
เงินทองเงินทอง
อ๋อ
คือไหนๆก็ทำเอาให้สุดใช่ป่ะ
เอาให้สุดเอาให้สุด
เอาให้สุดถ้าไม่เอาออกเอาแบบนี้เอาให้สุด
เออ เอาแบบนี้เลยเอาแบบเหมือนตาตกแต่งบ้านไป
เออ
อ่า
เออ
อ่ะแก้ไขกันไป
นะ ครับ
ค่ะทีนี้มาถึงคุณแตงวันนี้มีอะไร
มีอาหารอาหารวันนี้ผมเห็นพี่ตาโตกินชา
หรือลุงมีอะไรมีอาหาร
ชา
จ้าชาชา
ก็เลยเอาเรื่องของชามา
จ้า
ชาชัก
อ่า
ชักเลย
ดื่มแล้วชักใช่ไหม
สนุก
ดื่มชาเพื่อสุขภาพ
อ่าฮะ
แบบไหนเหมาะกับคุณ
เออ
หนึ่งชาขาว
อืม
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากดูแลรูปร่างและ
อืม
อื
ผิวพรรณ
ม
แล้วก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ นะครับเพราะว่าจะป้องกันโรคเลือดหัวใจ
อืม
ครับ
ป้องกันโรคอัลไซเมอร์พาร์กินสัน
ครับ อืม
มีฟลูออไรด์ช่วยฆ่าแบคทีเรีย
อื
กลุ่มชาขาวนี่ส่วนใหญ่มาจาก
ม
ชาจากใบชาประเภทไหนดอกไม้ไหม
ยอด
ยอดใบชา
ยอด
อ่อนๆ
นะครับ และชาขาวเนี่ยมันจะมีวิตามินซีกับ E ช่วยบำรุงผิวไง
เอาย
กำจัดสารพิษลบเลือนริ้วรอย
อืม
อันนี้นะครับสำหรับชาขาว
ค่ะ
ต่อไปชาเขียว
อืม
อ่า
ชาเขียวเนี่ยเหมาะสำหรับ คนอยากลดน้ำหนัก วัยเรียนวัยทำงานและคนที่นอนหลับยาก
ชา
ชาหมายถึงว่าใบชาประเภทไหน
อืม
ใบชาไงใบที่เริ่มที่ถัดจากมาจากยอดแล้วใช่ไหม
ยอดก็คือยอด
เป็นวิธีการเก็บ
ๆอ่า
ยอด
อันนี้เรา
อ๋อเหมือนอย่างที่เราเคยไป เจอชา400 ปีอ่ะ
ครับ
อ่า
เหมือนที่ตอนคุณตาตัวไปญี่ปุ่นแล้วคุณตาตัวไปเด็ดมาไง
อืม
อืม
เออเอออ่ะ
อืม
อืม
นะครับ
อ่ะลองไปดูข้างกล่องเอาเนาะเวลาที่เขา
ใช่
อธิบายหรือว่าอะไรที่ร้านขายชา
ต่อไปชาอูหลง
อ๋ออันนี้รู้จัก
เหมาะสำหรับผู้ป่วย
อย่างเข้ม
ที่เสี่ยงโรคเบาหวาน เสี่ยงเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ผู้สูงอายุ
อ่าฮะ
อ่ายิ่งไอชาอูหลงเนี่ยยิ่งต้มใบซ้ำๆเนี่ย คาเฟอีนยิ่งลดลง
เติมน้ำบ่อยๆ
ปกติ มันมีคาเฟอีนอยู่แล้วใบชาเนี่ยแต่ถ้าเกิด
เติมเรื่อยๆเติมน้ำเรื่อย
เติมซ้ำๆคาเฟอีนก็จะเบาบางลงเบาบางลงเบาลง
ครั้งแรกอะน้ำแรกๆมันจะเข้ม
เข้มเข้มเลยใช่
ๆเข้มข้น
ขมปีเลย
ใช่
เออแต่มันก็เพื่อสุขภาพใช่ไหมเข้มก็กินได้
ใช่ครับ กินได้
อ่อนก็กินได้โอเค
ใช่ ต่อไปอันนี้ชาดำ
ชาดาชาดำชาดำ
ว่าแล้วต้องเล่นมุกนี้ แหม
อ้าวชาดำมา
เหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักเช่นกัน
อ่า
แล้วก็ผู้มีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อย
อ่า ครับ
อันนี้เหมาะสำหรับทีมงาน เพราะว่ามา
เอามาแล้วเอาเร็วๆรีบพูดจะได้รีบเอามาแล้วมาแล้วเร็วๆชาดำชาดำเร็ว
ชาดำนะครับชาดำ เหมาะสำหรับคนลดน้ำหนัก
เออ
ท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อย
เออเฮ้อ
เออโอเค
นะก็เนี่ยมีสุสีชา
อ่า
เออ
อยากกินชาไหนก็
เลือกเอาเลย
เลือกเอาเลย
แล้วแต่วันแล้ว
เออฮะเออฮะ
นะครับโอเค
แต่วัน
โอเคดีก็ดีทุกชาแหละ
อืม
ใช่
เอาให้เหมาะสม
ใช่ครับ
ค่ะมาถึงเรื่องที่ลุงจะมาพูดบ้างเอาอีกแล้ว
มา
เอา
เลย
เอาใจเย็นๆคุณเน็ต อย่าเพิ่งใจร้อน
ตอนนี้กสทชมาแทรกแซงของเราอยู่นะครับ
รอแป๊บ รอแป๊บหนึ่งลมมาที
วูบทีหนึ่ง
สัญญาณหาย หยุดก่อน
เออ
เออ ลมมาปั๊บสัญญาณกระจาย
อ่า
ทนดูเรากันนิดนึงเราใกล้จบแล้ว
นี่ครับ
วันนี้จะมาพูดเรื่องตะกรุด มหาบุรุษ8ประการ
จ้า
นะฮะอย่างเราเคยบอกแล้วว่าตะกรุดชนิดนี้เนี่ย เมื่อคุณต้องการเรื่องใดเนี่ยคุณพกเอาไว้ก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆ
อือฮึ
อย่างเช่นบอกว่าใครที่ขัดสนเรื่องเงินทองคุณพกไว้ก็จะมีเงินมีทองนะ
อืม
ใครที่ยังเป็นโสดอยู่ผู้หญิง คุณพกไว้คุณก็จะได้
ทำไมต้องเป็นผู้หญิงอ่ะพี่
ก็นี่มันแยกไงว่าถ้าเป็นผู้หญิงพก
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวผู้ชายค่อยมา
ตะกรุดนี้ อาจจะมีจะได้แฟน
อ่าฮะได้สามี
ผู้ชายพก
อ่า
ก็จะได้
ภรรยา
สามี
เออก็ได้นะแล้วแต่ไงที่คุณ
เอ อ
ประมาณนะ
ปรารถนาคุณอยากได้สามีหรืออยากได้ภรรยา
ใช่
ถูกต้อง
ก็แล้วแต่ชอบ
เออเออเออ
นะฮะคุณอยากได้โชคลาภเนี่ยคุณก็ได้โชคลาภ
อ่าฮะ
นะคุณอยากได้งานก็ได้งาน
ค่ะ
แล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตคือกลับร้ายกลายเป็นดี
อื
นะแล้วพวกร้านค้าต่างๆที่
ม
เขาเรียกค้าขายก็สามารถใช้ตะกรุดเนี่ยติดไว้
ค้าขาย ก็ใช้ได้
ได้เป็นการเรียกลูกค้าเข้ามา
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าตะกรุดชนิดนี้เนี่ยเป็นตะกรุดที่เขาเรียกว่า
ครอบจักรวาล
ครอบจักรวาล
อ่า
ทุกท่านสามารถพกได้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองเตรียมตัวไว้สำหรับในเวลายุคเก้าด้วย
ค่ะ อืม
ให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ อ่ะก็จากที่เราคุยกันมาเน็ตติดบ้างอะไรติดบ้างให้เรารู้ให้ทุกคนรู้ว่าท่านอาจารย์อะไปตรวจฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์ทุกที่อะนี่ขนาดอยู่ตะเข็บชายแดน ก็ยังมา
ใช่ ครับผม
นะ เดี๋ยวเฮงเฮงรวยรวยทีนี้นิดนึงหลายๆคนบอกว่าอยากยังคงมีมาอยู่จะติดต่อ อยากจะเชิญท่านอาจารย์มาตรวจฮวงจุ้ย
ครับ
อืม
ขั้นตอนทำยังไงปกติเราจะโพสต์ไว้ให้อย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ใต้คลิปมันจะมีเขาเรียกอะไร คำอธิบาย
บอกคำว่าเพิ่มเติมเข้าไป
เพิ่มเติม
อ่า
อ่ะบาง
ไม่บางคนเขาไม่
ที
ไม่ทันคิดอ่า
ได้คิดว่าไอ้เพิ่มเติมมากดลงได้
อ่า
ผมคิดว่านะ
ไปแตะไว้คำว่าเพิ่มเติม
เออ
อ้าวแล้วไม่สงสัยเหรอว่าคำว่ารายการฮวงจุ้ยเที่ยงวันเสนอปุ๊บแล้วมีคำว่าเพิ่มเติม
ไม่ บางทีเขากดดูอย่างเดียวแล้วก็ไปเลยบางทีบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อ่ะ
อ่า
บางคนเป็นอย่างนั้น
อ่ะอ่ะ
อธิบายเลย
ก็ลองกดเข้ามาเพิ่มเติมมันก็จะเจอรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นจองคิวตรวจบ้านในกรุงเทพและปริมณฑล
อ่า ครับ
อ่า
ก็จะเป็นผม
ครับ
จองคิวตรวจต่างจังหวัดต่าง
จังหวัด
อืม
ประเทศพี่รอน
อ่
อืม
นะครับแซกีพี่โอ
า
อืม
อืม
ไหว้ครู
ไม่แล้ว
ไม่มีแล้วจบแล้ว
ไม่ใช่ละ ยังลองดูใช่
หรือมีกิจกรรมใดๆจะมี
อ่า
ใช่
ใช่
กิจกรรมอื่นๆอ่า
หลักๆมันจะมีอยู่3 อย่าง มีตรวจบ้านในกรุงเทพตรวจบ้านต่างจังหวัด
อืม
จังหวัด
แล้วก็แซกี
ทำสกี
นะครับลองดูรายละเอียดดูนะครับ
อ่า ก็ตามนั้น
ใช่
หวังว่ากรุงเทพและปริมณฑลนี้รู้นะว่าปริมณฑลคืออะไรไม่ใช่ถามมาว่าโคราชนี่ปริมณฑลไหมคะอย่างนี้
ใช่ ไม่ใช่นะครับ
ไม่เป็นไรถ้าสงสัย
ไม่เป็นไรถามได้
ถามได้เดี๋ยวคุณแจงจะแนะนำให้ไปหาป๋าเอง
ถามได้ถามได้ ใช่ครับ ใช่ถูกต้อง
ตอนนี้นะท่านอาจารย์ออกตรวจต่างจังหวัดให้ลูกศิษย์
ใช่ครับ
ปีนี้ออกลุย
ลุยลุยเยอะ
เต็มที่
เยอะ
รีบติดต่อพี่รอนมา
ใช่
ใช่
นะครับ
ก็รีบไปก่อนเดี๋ยวเน็ตหลุด
ใช่
พบกับเรา3คน3ภาษาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยง
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดี
วัน สวัสดีคร
ดีครับ
ค่ะ
ับ